ร้องจนเหนื่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะร้องทำไม ร้องไปสุดท้ายก็อยู่สภาพเดิม
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยปะ
วันหนึ่งมันถูกฝน
เหนื่อยอ๋อ ไม่เหนื่อยอ๋อจ้ะ
ไหล หล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝน
นอนนอนนอน
แห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทำตัวเหมือนหุ่นยนต์อย่างเงี้ย
วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา
ทำไมนิ่งจัง เกิดอะไรขึ้น
พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม แล้วดู จมูกทำไมเป็นรอยแผลอย่างเงี้ย ทำไมชอบเอานิ้ว ไปขูดหน้าฮะ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา
นอนได้แล้วมั้ง นั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วนะ
พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา
เมื่อยนะ รู้ป่ะ อืม
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
เมื่อย เมื่อยแล้ว
แมงมุมลายตัวนั้น
เมื่อยแล้ว นอนได้ยัง
ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
นอนได้ยัง
วันหนึ่งมันถูกฝน
ไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง
ฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้น
มันรีบไต่ขึ้น
จะหลับตรงนี้ใช่ไหม
ฟ้า หันหลังมา
งั้นนอนไป
ทำตาลุกวาว
ทำตาลุกวาว